เป็นมิ่งขวัญของไทยทุกที เป็นร่มโพธิ์ทอง พ่อของแผ่นดินนี้ ไทยรู้รักสามัคคี เพราะมีพ่อองค์เดียวกัน
1 ใน 60 ล้านดวงใจดวงนี้ น้อมภักดีเทิดองค์ผู้มีเหนือกล้าว แผ่นดินไทยแผ่นดินทองของเรา เขตเขื่อนเขาชุ่มฉ่ำหนาวนานมา อุ่นในอกอุ่นล้นดวงใจไทยพอง ทิพย์ละอองขจายเรืองรองทั่วลา เอกราชันมุ่งนำไทยวัฒนา ใต้แผ่นฟ้าดังทองทาธานี 87 พรรษา มหามงคล เฉลิมพระชนองค์พระทรงศรี ประชาไทยร้อยรัก ถวายภักดี เทิดองค์ผู้มีองค์ภูมิพล 1 ใน 60 ล้านดวงใจ ดวงนี้ ขอทำดีเป็นราชพลีเบื้องต้น ร่วมทำดีกับ 60 ล้านคน เทิดถวายองค์ภูวดลพระพ่อไทย 87 พรรษา มหามงคล เฉลิมพระชนองค์พระทรงศรี ประชาไทยร้อยรัก ถวายภักดี เทิดองค์ภูมิองค์ภูมิพล หนึ่งใน60 ล้านดวงใจ ดวงนี้ ขอทำดีเป็นราชพลีเบื้องต้น ร่วมทำดีกับ60 ล้านคน เทิดถวายองค์ภูวดล พระพ่อไทย
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วนาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ ยังมีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน บันดาลให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ อยากขอ ฝากกายและใจไม่จากไปไหน รู้แล้วว่าใครทำให้ทุกคนอยู่ร่มเย็นเช่นนี้ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้มากล้นบุญคุณทวี ระลึกด้วยความภักดี แผ่นดินนี้คือชีวิตเรา ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้มากล้นบุญคุณทวี ระลึกด้วยความภักดี แผ่นดินนี้คือชีวิตเรา แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลชาวสยามทุกคนร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
และผมเชื่อนะครับว่าค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่น่าประทับใจจริงๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นรายการนะครับ ตอนนี้เนี่ยสัมผัสได้ถึงทั้งบรรยากาศ แล้วก็ความรู้สึกอบอุ่นนะฮะแม้ตอนช่วงนี้อากาศหนาวเนาะ
ใช่
ลม
ใช่ครับ
ค่ะ
เย็นเริ่มมาแล้ว แต่อยู่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้รับความอบอุ่นนะครับจากทั่วทุกสารทิศเลย รวมถึงคุณผู้ชมนะครับที่โทรศัพท์กันเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย โอ้เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับถ้าเกิดเปรียบเทียบสายธารแห่งศรัทธาเป็นน้ำนะฮะตอนนี้คือท่วมแล้วนะครับ
อืม
ท่วมท่วมรายการ
เพราะว่า คนหลั่งไหล
อืม
ของเราเลยทีเดียว
มาบริจาคให้กับเรานั้นเยอะมากเพื่อที่จะช่วยเหลือน้องๆให้กับมูลนิธิพระดาบสนะครับเพราะว่าการที่เราได้ร่วมกันบริ
ใช่ครับ